ประกันชั้นหนึ่งอยากได้ราคาถูกถูกแนะนำหน่อยอาจารย์
อยากได้ราคาถูกๆแต่ก็อยากจะทำชั้นหนึ่งคำตอบก็คือมีวิธีง่ายๆไม่ยากค่ะคุณรถของคุณใช้กี่คนคะหากรถของคุณใช้แล้วไม่กี่คนอย่างน้อยหนึ่งคนสองคนคุณทำแบบระบุชื่อดีกว่าค่ะในกรณีที่คุณระบุชื่อเบี้ยประกันของคุณก็จะถูกลงนะคะหรืออีกในหนึ่งค่ะรู้ตัวเองว่าขับน้อยไม่ค่อยมีใครขับแล้วเราก็เองก็ใช้งานเป็นอย่างดีฉะนั้นใส่ดีดักเข้าไปเบี้ยประกันคุณก็จะได้ถูกลงแต่มีข้อเสียตรงที่ว่าในกรณีที่คุณเป็นฝ่ายผิดคุณจะต้องเสียดีดักก่อนตามหน้าตารางที่คุณได้ซื้อไว้อีกในหนึ่งค่ะมีประกันชั้นหนึ่งแบบพิเศษโดยที่คุณเนี่ยได้ราคาพิเศษทุนประกัน หนึ่งแสนเบี้ย เก้าพัน บาทอย่างน้อยก็เป็นประกันชั้นหนึ่งคุ้มครองจนถึงรถรถอายุ ยี่สิบ ปีเห็นไหมคะฉะนั้นคุณไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นสองบวกสามบวกชั้นหนึ่งก็ยังคุ้มครองให้กับคุณและราคาก็เป็นแค่หลักพันยังไม่ถึงหลักหมื่นฉะนั้นฉัดว่าคุณก็สามารถซื้อได้และราคาก็ถูกตามที่คุณต้องการด้วยเช่นกันอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมทักมาเดี๋ยวฉันจะแนะนำให้ค่ะอ่ะก็ทำถัดไปค่ะ